สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูกันดีกว่าคนลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง หกไม้เท้าช้าๆได้พาเล่มงาม สิ่งที่สิ่งที่ได้ทำไว้มาเนิ่นนานจะประสบความสำเร็จจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตก็เดือนนี้แหละค่ะ ใครที่สอบ สอบข้าราชการเออเตรียมได้รับการบรรจุเตรียมได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ งานใดๆที่ทำเอาไว้จะประสบความสำเร็จเห็นไหมโอ้ยขี่ม้าชูช่อมะกอกแล้วล่ะค่ะเนี่ยได้รับชัยชนะคิดถึงจอมหงวนอะคนสอบจอมจอมหงวนในอดีตอะเออเขาได้รับแต่งตั้งตำแหน่งเนาะหลังจากที่เขาพยายามสอบมาหลายต่อหลายปีก็แล้วแต่หลายต่อหลายครั้งก็แล้วแต่ครั้งเนี้ยประสบความสำเร็จแล้วค่ะอืมหกถ้วยเออหกไม้เท้านะคะ เวลาคุณทำอะไรคุณไม่ต้องรีบค่ะ ชีวิตของคุณเวลาทำอะไรไม่ต้องรีบช้าๆได้พาเล่มงามนะคะ เก้าถ้วยค่อนข้างจะจะสุขสบายนะในเดือนนี้แม่บอกว่าคุณเป็นคนที่ใครๆเขาก็อยากจะ มาขอคำปรึกษาจากคุณนะตัวคุณเองเป็นคนที่จิตใจดีมีความมีเมตตาสูงเนาะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชอบชี้นำทางผู้อื่นเนาะในเดือนนี้จะมีคนที่อุปถัมภ์คุณมากมายในชีวิตนะ ต่างคนต่างก็เข้ามาช่วยเหลือเขาเรียกว่าวิบากกรรมจบ คนดีๆก็จะมาหนุนนำคนเองเนี่ย The Judgment เดือนแห่งการจบกรรมเก่า เดือนแห่งการถูกตัดสินแล้วว่า คุณพ้นโทษแล้วนะพ้นบททดสอบแล้วนะ ในความเพียรพยายามที่ต้องผ่านบททดสอบมามากมายก็ได้รับการตัดสินแล้วว่าโอเคแหละถึงเวลาถึงคิวของคุณแล้วอะค่ะที่คุณจะได้รับบุญที่บุญจะมาถึงคุณแล้วถึงคิวแล้วถึงคิวแล้วอ่าชัยโยโหหิ้วไว้เลยนะ เจ็ดถ้วยในเดือนนี้คิดฝันอยากจะทำโครงการอะไรบ้างเอ่ยคุณคิดอยากจะทำอะไรก็ให้รีบทำนะคะเพราะสิบเหรียญมาประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลย เดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้ มรดก ได้ทรัพย์สินได้ตำแหน่งได้โบนัสได้เงินก้อน ได้อสังหา ได้ไปอยู่ในชุมชนหรือถ้าคุณได้รับการโยกย้ายนะคุณก็จะได้ไปอยู่ในชุมชนที่ ที่สุขสบายอะค่ะ ที่ผู้คนมีแต่ความเมตตาความรักใคร่กันอะผู้คนไม่ได้ไม่ได้เหมือนที่ผ่านมา ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอแบบพวก พวกเสือพวกสิงห์พวกกระทิง พวกแรดพวก อสูรซาตาน พวกขี้อิจฉา ชอบหมั่นไส้แทงข้างหลัง พวกที่มีติกิเลสหนาๆลุมทำร้ายคุณอะจบแล้วค่ะ จบแล้วคุณจะได้ไปอยู่ในจุดจุดที่สังคมมีอารยธรรมชั้นสูง เออ เป็นคนที่มีศีลนะคะ เป็นคนที่มีศีลอยู่ได้อย่างมีความสุข เป็นชุมชนที่อยู่แล้ว มันไม่ได้แออัดจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าชนบทจนเกินไปเนาะ อ่า อาจจะมีเกณฑ์ได้อสังหาชิ้นงามนะ ได้มีข้าทาสบริวารคนรับใช้ มีบ้าน มี มีอะไร มีเศรษฐกิจหมุนเวียนของคุณในครอบครัวนะคะ ได้เนาะ อะไรก็ตามสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะได้ในเดือนนี้ประสบความสำเร็จนะ โดยเฉพาะ สมบัติพสถานมรดกทรัพย์สินจะได้มา ถ้าใครก่อนหน้านั้นมีมีการอะไร ฟ้องร้องในเรื่องของที่ดิน มีปัญหาในเรื่องของอสังหาก็จะจบในเดือนนี้ ถ้าต้องการขายอสังหาเพื่อไปปิดหนี้ปิดสินในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์จะได้ขายอสังหาชิ้นงามนะคะ ในราคาที่สูง มีเกณฑ์จะได้เป็นเจ้าของกิจการธุรกิจขนาดใหญ่และหมายรวมถึงการขยับขยายสาขา นะคะ คือเงินมันกำลังเข้าหาคุณน่ะ เศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่ตัวคุณน่ะการเงินกำลังดี คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจมันกำลังดี เราควรจะต่อยอดธุรกิจขยับขยายสาขานะ เนี่ยมันจะมีตรงนี้เกิดขึ้นและยิ่งยิ่งขยับขยายยิ่งต่อยอดยิ่งได้เงินมากขึ้นเรื่อยๆ รวยอะรวยอะรวยอู้ฟู่เลยนะคะ เดือนนี้ เจ็ดแปดสิบล้านก็อาจจะมีแหละค่ะ The Hermit The Hermit อืม หลายๆคนแม่บอกว่าคุณเป็นคนสมาถะป่ะ เป็นคนที่ต่อให้คุณรวยมีมีทุกทรัพย์สินทุกอย่าง คุณก็จิตใจคุณก็มักจะฝักใฝ่อยู่ทางธรรมเนาะ คุณมีเกณฑ์บรรลุโสดาบันด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะ ก็ยินดีและโมทนาบุญกับคุณนะคะ คนเราจะบรรลุได้คือคนที่ต้องผ่านบททดสอบที่หนักหน่วงในชีวิตแล้ววางได้ แล้วคุณจึงจะบรรลุได้เนาะ ถ้าคุณก็เป็นคนหนึ่งนะ The Lover เห็นไหมจะได้ไปอยู่ในสังคมที่แบบว่ามีแต่ความปรองดอง มีแต่ความเป็นมิตรกับคุณนะคะ มีแต่ผู้คนที่ใจดีและเมตตาเหมือนกับคุณ คุณจะหลุดพ้นจากขุมนรกอะ <laughs> ขุมนรกที่คุณอยู่อะ แม่บอกว่าคุณที่คุณอยู่ปัจจุบันมันเหมือนขุมนรกเลยนะ มันดูไม่น่าอยู่สังคมมันดูแบบ โอ้โห คุณจะเหมือนกับอยู่ภายใต้กับพวกเปรตอะ ประมาณนั้นเลย แต่สิ่งที่คุณจะได้ไปอยู่นะมันเป็นที่ที่แบบโอ้ มีแต่คนจิต จิตที่เขาอยู่ทางธรรมกันทั้งนั้นเลยนะคะ จิตดีทั้งนั้นเลย อืม Knight of Swords Knight of Swords มีเกณฑ์จะได้แบบปุบปับนะ จะได้ขายบ้านปุบปับ ได้มรดกปุบปับ เอ่อ ได้งาน ได้บรรจุงาน ได้ย้ายงาน ย้ายที่แบบปุบปับเนาะ อยากจะทำอะไรให้รีบทำนะคะ ในเดือนนี้โอกาสทองมาหาคุณเจ็ดดาบยังคงเตือนอยู่ว่าระวังคนแทงข้างหลัง ระวังคนใส่ร้ายป้ายสี ระวังคนอิจฉาริษยาโดยเฉพาะคนใกล้ชิดของคุณเอง หรือคนที่คุณนับถือ เอ่อ บางทีเขาอาจจะเห็นคุณมีทรัพย์สินมีเงินทองเยอะแยะ ระวังเขาจะมาหลอกลวงคุณแบบร่วมลงทุนกิจการกันไหม อะไรอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ถ้าคุณจะลงทุนอะไรให้ลงทุนด้วยตัวของคุณเองเนาะ ส่วนใครที่เขา จะอะไรอ่ะ จะอิจฉาริษยา เอาคุณไปพูดในทางไม่ดี อันนั้นเป็นกิเลสของมนุษย์ค่ะ ไม่ต้องไปสนใจ เรื่องของประเด็นความรัก เขาบอกว่าให้ระมัดระวัง รักสามเศร้านะคะ การถูกแย่งคนรัก นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าเคย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นอยู่แล้ว แม่หมอว่าในเดือนนี้ ประเด็นปัญหาเรื่องสามคนสามเราเนี่ย มันจะจบลงได้ และคุณอาจจะเลือกที่จะปล่อยวางในเรื่องของความรักได้นะ The World โห เดือนนี้ สุขบริบูรณ์พรั่งพร้อมทุกอย่าง ต่อให้คุณในพื้นดวง ต่อให้คุณถ้าเจอเจอคู่ที่มันเจ้าชู้ คู่ที่มันไม่เคยรักคุณจริงเพียงคนเดียว หรือมีเพื่อนสนิท คนเก่าคนแก่มาหักหลังคุณมาแย่งคนของคุณไปเนี่ย คือถ้าเขารักคุณน่ะ ยังไงก็แย่งไม่สำเร็จหรอก ของแบบเนี้ยตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง มันต้องตบสองข้างมันถึงจะดังใช่ปะเนี่ยมันจะไปตบข้างเดียวมันก็ไม่ได้ดัง มันก็ต้องตบสองข้างเลยมันถึงจะดัง เพราะฉะนั้นถ้าเขารักคุณน่ะเขาก็ไม่ไปตบมือกับคนโน้นหรอก เออ ถ้าเขาไปตบมือกับคนโน้นเขาก็ไม่ได้รักคุณ คุณก็ไม่ต้องไปรักคนแบบนี้นะ เสียเวลาชีวิตชาติภพหนึ่งเกิดมา มานั่ง นั่งเศร้าเสียใจกับคนที่ไม่ได้รักคุณ อุ้ยเสียดายเวลาค่ะ เออ นะ แม่บอกว่าคุณจะจบ จะจบปัญหาในเรื่องของคนแทงข้างหลัง ในเรื่องของวิบากกรรมเรื่องรักสามเศร้า และคุณมีเกณฑ์ที่จะปล่อยวางเข้าสู่ทางธรรมด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้บรรลุโสดาบันตัวคุณเองอ่ะ ยังไงยังไงคุณก็จะมั่งคั่ง คุณก็จะร่ำรวย ต่อให้คุณไม่มีคู่ คุณก็มั่งคั่งร่ำรวย เอ่อ ดีไม่ดีถ้าเกิดคุณมีคู่แล้วคู่คุณดึงคุณลง แสดงว่าวาสนาคุณไม่เหมาะที่จะมีคู่ก็อย่าไปมีมันนะ เพราะลำพังตัวคุณเองน่ะ สิบเหรียญกับ The World คุณ คุณยังไงคุณก็ได้เป็นเศรษฐีอะ ยังไงคุณก็อยู่ได้สุขสบายสบายนะคะ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเหล่านี้เลย สองเหรียญ อาจจะมี คนรักเก่ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากว่ามีคนรักเก่ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณก็ไปพิจารณาเองเนาะ ถ้ากลับเข้ามาแล้วมันยังเป็นเรื่องของสาม สาม The Lover สามคน เจ็ดดาบยังคงแทงข้างหลังคุณอยู่ คุณก็เลือกที่จะไม่เอาก็ได้นะคะ การลงทุนหุ้นส่วนกับใครเนี่ย ให้ระมัดระวังนะคะ ให้ระมัดระวังการหักหลัง อืม แค่นั้น เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ไปเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็ไปทำกิจการของคุณเองยังไงคุณก็มั่งคั่งร่ำรวยแหละค่ะ ถ้าจะเอาใครสักคนมาเข้ามาช่วยไม่ต้องเอาเป็นหุ้นส่วน เอาเป็นลักษณะเหมือนกับ ทำงานเป็นจ็อบจ็อบอะค่ะ ให้เขาเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งไปเป็นจ็อบจ็อบอย่างนั้นจะดีกว่าเนาะ เพราะเท่าที่ดูแล้วบริวาร ถ้าคุณมีบริวารเพราะเมื่อไหร่เนี่ย มันบริวารเป็นเจ็ดดาบเนี่ย มัน Nine of Swords บริวารไม่น่าจะดีกับคุณสักเท่าไหร่นะ ยกเว้นหลายๆคน ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ปฏิบัติธรรม ทางธรรมสูง บริวารของคุณเป็นผู้อยู่ทางธรรมเหมือนกัน คุณก็จะได้บริวารที่ดี อืม เนาะ เอาเป็นว่าเดือนนี้อย่างน้อยคุณก็มีสิ่งที่ดีๆ คือเรื่องของมรดก เรื่องของอสังหา เรื่องของกิจการ เรื่องของเงินทองที่จะเข้ามาหาคุณ และดีไม่ดีเดือนนี้คุณอาจจะได้ขยายสาขาธุรกิจของคุณ เอ่อ ออกสู่ ออกสู่ประชาคมโลก ออกสู่ต่างแดน ออกสู่วงกว้าง ออกสู่โกอินเตอร์อะค่ะ ไม่ใช่แค่ขายในประเทศ อาจจะมีการขายออกนอกประเทศด้วย ธุรกิจนำเข้าส่งออก ธุรกิจของสวยของงาม เสื้อผ้าเครื่องประดับ ล้วนแล้วแต่ถูกโฉลกกับคุณนะคะ หรือธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาก็ได้นะ อิฐหินดินทรายปูนสิ่งก่อสร้างได้หมดนะ โครงการหมู่บ้านจัดสรรก็ถูกโฉลกกับคุณได้ แต่ถ้าคุณจะทำธุรกิจแบบนี้ก็ มีรูปแบบของสัญญาเอกสารในหุ้นส่วนให้ชัดเจนนะคะ Page of Pentacles ถ้าคุณมีบุตรนะ บุตรของคุณก็เป็นอภิชาติบุตรสำหรับคุณ ต่อให้คุณไม่มีคู่ดี คุณก็มีบุตรดีค่ะ แค่บุตรดีก็เหลือเฟือแล้วนะ ก็เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง การเงินขยับเข้านะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ต่อให้ก่อนหน้านั้นจะนิ่งสนิทยังไง แต่เดือนนี้แม่หมอเห็นว่ามีเงินขยับเข้ามาไป นำไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้เลย โดยเฉพาะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ขายอสังหาแล้วปลด ปลดแอกปลดพันธนาการ ปลดความอึดอัดในชีวิตของคุณได้ แสดงว่าคุณจะได้จบวิบากกรรมในเรื่องของความอึดอัดในเรื่องของคู่ครอง จบวิบากกรรมความอึดอัดในเรื่องของเงินทอง จบสองอย่างนี้ก็พอละ ชีวิตก็ลุยหน้าได้แล้วป่ะ ใช่ไหม ตอนเนี้ยที่คุณอยู่สภาพที่คุณอยู่อ่ะ มันมีแต่คนแทงข้างหลัง มันมีแต่คนไม่จริงใจ มันมีแต่คน คนที่ ทำให้คุณเหมือนกับติดแงกอ่ะ ไม่มีทางออกอ่ะ เดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ทำขยับอะไรก็ไม่ได้ มันมีแต่คนจ้องทำลายคุณอยู่เนาะ จ้องเล่นงานคุณอยู่อ่ะ เออ แต่ในเดือนนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรหรือมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาลุย ถ้าต้องไปแข่งขันกันในเรื่องของชั้นศาลในเรื่องของมรดกที่ดิน ลุยเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปหงอให้เขากดดันกดขี่คุณนะคะ <coughs> ถ้ามันเป็นผลประโยชน์ของตัวคุณเอง เรียกร้องมันเต็มที่เลยค่ะ ยังไงคุณก็จะชนะความนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เสียงเริ่มหมด <coughs> กินน้ำแป๊บ บางทีแม่หมอใช้เสียงเยอะ เสียงก็อาจจะแหบๆบ้าง <coughs> อ่ะ เอาเป็นว่าเดือนนี้จบสิ้นความอึดอัด <coughs> จบสิ้นจะได้หลุดพ้น หลุดพ้นจากคนที่คิดไม่ดีกับคุณ หลุดพ้นจากสภาวะอึดอัดทางด้านของการเงิน <coughs> คุณนะ คุณดูไพ่สามใบด้านหลังสิ Queen of Pentacles The World อ่ะ สิบเหรียญอ่ะ เดือนเนี้ย คุณอาจจะได้ทำธุรกิจอะไรสักตัวหนึ่งกิจการอะไรของคุณน่ะ <coughs> ที่มันสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับคุณได้ เออ หรือคุณอาจจะได้ขายมรดกทรัพย์สินที่มันเป็นชิ้นงาม ได้มรดกมาทำให้คุณเป็นเศรษฐีนีได้ค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ แต่ในความเป็นเศรษฐีนีของคุณ เขาไม่ได้บ่งบอกว่าคุณอาจจะสุขสมในความรักเสมอไป ด้วย Queen of Pentacles อาจจะหมายถึงแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่ม่ายลูกติด พ่อม่ายลูกติดได้หมด เอ่อ ในความรักคุณอาจจะไม่ได้สมหวังก็ได้นะ ตามคลิปนี้ แต่ในเรื่องของโภคทรัพย์จัดเต็มนะคะ โดยเฉพาะเดือนนี้คุณจะได้มาและได้จบในเรื่องของวิบากกรรมเรื่องคู่ด้วย ถ้าชีวิตของคุณก่อนหน้านั้นความรักมันไม่เคยสมหวัง มันมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่น ถ้าในเดือนนี้ได้จบ จบพันธนาการในเรื่องของคู่แล้ว ก็แนะนำว่าจบแล้วจบเลยนะ ไม่ต้องไปหวนกลับหาเขาอีกนะคะ เพราะตัวคุณเองกำลังจะไปได้ดีได้ดีอ่ะ ถ้ามีการฟ้องร้องคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมูลค่าสูงๆจากการฟ้องร้องจากการหย่าร้างได้เช่นเดียวกันนะ ได้หมด อืม การเงินดีเลิศประเสริฐศรีเลย อ่า ต่อไป <laughs> อีกสักสองสามใบเนาะ <coughs> ไพ่ไม่ได้น่ากลัวนะคะ โห อ่ะ ใบเดียวก็พอแล้วมั้ง The Sun มาเลย ชีวิตคุณในเดือนนี้ ฟ้าสีทองผ่องอำไพนะ แสงสว่างส่องมาตัวคุณแล้ว เงามืดได้เคลื่อนออกจากตัวคุณแล้วไม่ต้องเอาเพิ่มเราแค่ใบนี้ก็ใบเดียวจบก็พอละค่ะ เพราะไพ่มันก็ดีเลิศแล้ว ค้างที่ The Sun เลย ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จ จะเจอกับความเจริญรุ่งเรือง จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับพวกโกอินเตอร์ทั้งหลายแหล่นะ ก็จะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ เป็นพวกดารานักร้องนักแสดงทั้งหลายก็จะได้โกอินเตอร์นะ ชีวิตจะมีชื่อเสียง มียศศักดิ์ เออ ประสบความสำเร็จได้เจอเจอกับผู้สูงศักดิ์ด้วยนะ อุปถัมภ์ในชีวิตของคุณด้วย ดูซิแค่ไพ่สี่ใบจบในเดือนนี้ก็พอละค่ะ คู่รักอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย ถ้ามันไม่ดีใครที่มันไม่ดีกับคุณเนี่ย ก็ตัดออกจากชีวิตไปนะ เหมือนเราตัด ตัดเนื้อร้ายในตัวเราออกอะค่ะ ตัดอะไรที่มันเชื้อโรคในตัวออกไปเนี่ย เออ ตัวคุณเองเนี่ย นอกจากได้ ได้เข้าสู่ทางธรรมแล้ว ได้บรรลุทางธรรมแล้วคุณยังโภคทรัพย์จัดเต็มเนี่ย <laughs> โชคดีทุกๆอย่าง หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ได้เจอเจอผู้สูงศักดิ์นำพาคืนคุณน่ะขึ้นสู่ความสูงอะ ความมียศถาบรรดาศักดิ์ได้ด้วยเนาะ เอาเป็นว่าเราน้อมรับ พลังงานไพ่ชุดนี้ไม่ว่าแรนดอมนี้จะเป็นของใครก็ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องของโภคทรัพย์ ในเรื่องของการบรรลุธรรมนะคะและในเรื่องของการได้บุตรถ้าคุณมีบุตรก็เป็นบุตรอภิชาติบุตรสำหรับคุณนะคะยินดีกับคุณด้วยค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ